ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาดูรีวิวของ มิตซูบิชิ ไทรทัน 2025 ที่ได้รับความสนใจอย่างมากในวงการรถยนต์ ซึ่งถือเป็นรถกระบะขนาดกลางที่พกพาความสามารถทั้งในด้านความทนทานและความทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในงานหนักหรือการเดินทางผจญภัยไทรทัน 2025 ก็พร้อมตอบโจทย์ทุกรูปแบบวันนี้เราจะมาดูรายละเอียดทุกด้านกัน เริ่มต้นที่ภายนอกกันก่อนเลยสำหรับ มิตซูบิชิ ไทรทัน 2025 ดีไซน์ใหม่ที่โดดเด่นและแข็งแกร่ง แกรนกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ดูบึกบึนมีเส้นสายที่ชัดเจน พร้อมไฟหน้าเลดรูปทรงทันสมัยที่มาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันเลดทำให้หน้าตาของรถดูคมเข้มและทันสมัยขึ้น ตัวรถมีเส้นสายที่คมชัดและมีบังโคลนล้อที่โดดเด่น ซึ่งช่วยเพิ่มความทนทานและความสมบุกสมบันให้กับตัวรถดูทั้งแข็งแกร่งและดูดีไปในตัว การออกแบบข้างรถยังคงดูเรียบหรูแต่แข็งแกร่ง โดยติดตั้งล้อขนาดใหญ่เพื่อการใช้งานทั้งในเมืองและการลุยภูมิประเทศต่างๆ ในส่วนของห้องโดยสาร มิตซูบิชิ ไทรทัน 2025 ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและคุณภาพที่ดียิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารมีการใช้วัสดุที่พรีเมียมมากขึ้นโดยมีกระจังหน้าคอนโซลที่ดูสะอาดตาและทันสมัย พร้อมจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่ใช้งานง่าย รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ง่ายยิ่งขึ้น เบาะนั่งให้ความรู้สึกสบายทั้งในรุ่นหนังและผ้าโดยมีพื้นที่กว้างขวางทั้งตอนหน้าและตอนหลัง การขับขี่ไม่ว่าจะบนถนนราบหรือเส้นทางที่ยากลำบากก็ให้ความรู้สึกสะดวกสบาย ในด้านสมรรถนะไทรทัน 2025 ไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนมาพร้อมกับเครื่องยนต์หลากหลายตัวเลือก โดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรที่มีความแรงและสามารถลากจูงของหนักได้ดี ตัวรถมีระบบกันสะเทือนที่ได้รับการปรับปรุงเพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลทั้งในทางเรียบและทางวิบาก นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ความปลอดภัยครบครัน เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและระบบกล้อง 360 องศาที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ราคาของ มิตซูบิชิ ไทรทัน 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 30,000 ดอลลาร์สำหรับรุ่นพื้นฐานและรุ่นท็อปอาจสูงถึง 45,000 ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับฟีเจอร์และสมรรถนะที่ให้มา สรุปแล้ว มิตซูบิชิ ไทรทัน 2025 เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ได้ทั้งในเรื่องของดีไซน์ ความทนทานและสมรรถนะไม่ว่าจะใช้ทำงานหรือสำหรับการผจญภัยไทรทัน 2025 ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาดรถกระบะขนาดกลาง ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์ดีๆในครั้งต่อไป